กลับมาพบกับเบรกที่ 2 ของเรานะครับ รายการ The Who บอกให้โลกรู้ว่าคุณคือใครนำเสนอวงเจ๋งๆ ดีๆนะฮะที่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จัก แล้วก็ส่งเข้ามาให้ทางเราได้ดูได้ฟังกันนะครับหลายๆคนอาจจะคุ้นเคยกันอยู่บ้างนะครับ วงนี้ Abuse the Youth
ใจลอยออกไป
วงนี้เนี่ย ถ้าจะให้เท้าความก็คือเป็นวง 3 ชิ้นที่ค่อนข้างโดดเด่น มีมือกลองเป็นผู้หญิง แล้วก็ทำเพลงที่ค่อนข้างเป็นสากลนะฮะก็คือในยุคแรกของพวกเขาเนี่ยเขา ทำเพลงที่มีเนื้อร้องเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมด แล้วก็ได้มีโอกาสได้เดินทางไปเล่น ในหลาย ๆ ที่งานที่สร้างชื่อให้เขาเนี่ยคืองาน Baybeat งาน Baybeat ก็คืองาน festival ประจำปีของ ทางประเทศสิงคโปร์นะครับ ซึ่งเป็นลักษณะของการรวบรวมเอาวง ที่เป็น independent จากหลาย ๆ ประเทศเข้ามาเล่นร่วมกัน วงนี้ครับ Abuse the Youth กับเพลงภาษาไทยเพลงแรกของพวกเขาครับ คืนสุดท้ายของแสงไฟ
One, two, un, dos, tres, go! พบผ่านผู้คนวุ่นวายสับสนมากมายมืดมนในวันที่ธรรมดา เข้าใจไม่รู้เรี่ยวแรงอ่อนล้ามาเถิดมาปล่อยใจลอยออกไป ในคืนสุดท้ายของแสงไฟ ตื่นมาเผชิญวันที่หมุนเวียนเปลี่ยนไปความเศร้าใจจะจากลา โชคดีคลาดแคล้วเจอมาก็มากแล้วพักสักนิดเธอจะคิดเธอจะคิดทำไม เศร้าก็บอกไปพูดมันออกไปโลกมันใหญ่เธอจะแบกไว้กันเหนื่อยล้า ในคืนสุดท้ายของแสงไฟ ตื่นมาเผชิญวันที่หมุนเวียนเปลี่ยนไปความเศร้าใจจะจากลา ในคืนสุดท้ายของแสงไฟ ตื่นมาเผชิญวันที่หมุนเวียนเปลี่ยนไปเพียงแค่เธอลองหลับตา เธอจะรู้ เธอก็รู้ Let's figure out, let's figure out, this is the last light of the earth. Let's figure out, let's figure out, this is the last light of the earth. Let's figure out, let's figure out, this is the last light of the earth. Let's figure out, let's figure out, I won't turn it down. ในคืนสุดท้ายของแสงไฟ ตื่นมาเผชิญวันที่หมุนเวียนเปลี่ยนไปความเศร้าใจจะจากลา ในคืนสุดท้ายของวันใหม่ ต้องฝ่าเผชิญวันที่หมุนเวียนเปลี่ยนไปเพียงแค่เธอลองหลับตา เธอจะรู้ เธอจะรู้ เธอก็รู้ Yeah, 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 yeah.
ฮอ Abuse the Youth ครับคืนสุดท้ายของแสงไฟเป็นยังไงบ้างครับ สนุกไหมฮะวงนี้นี่เวลาเล่นสดจะค่อนข้างที่จะสนุกมากนะครับเคยได้มีโอกาสร่วมงานกับน้องจุมือกลองของวงนะฮะเป็น เด็กผู้หญิงที่ตีกลองได้หนักแน่นมาก อีกวงหนึ่งนะครับ วงนี้เนี่ย มีประวัติที่เข้มข้นไม่แพ้ Abuse the Youth เช่นกันนะฮะเพราะว่าล่าสุดเนี่ย ได้ถูกรับเชิญไปเล่นในงานเบบีดเหมือนกันงานเป็นงานรวม Alternative ของประเทศสิงคโปร์ซึ่งวงนี้นะครับ มีเสน่ห์มากๆผมเคยได้ชักชวนพวกเขามาร่วมเล่นกันนะฮะเขาจะเป็นในแนว Irish Punk
และพวกเรามาเข้าค่ายด้วยกันสักรอบ
Irish Punk เป็นยังไง Irish Punk ก็คือพังล็อกนี่แหละครับ เพลงจังหวะที่เป็นเพลงร็อกที่มีจังหวะสนุกสนานแต่ว่าเพิ่มความเป็น Irish ก็คือความเป็นลูกทุ่งอย่างเช่นเพิ่มไวโอลินเพิ่มแบนโจเพิ่มเครื่องสายแล้วก็วงนี้นะจะมีการเต้นแบบ เรียกว่าไงฮะ Irish Dance ก็เดี๋ยวลองดูนะฮะจะมีการ perform ของเขาอยู่ในมิวสิกวิดีโอเพลงนี้เพลงนี้ก็เป็นเพลงที่ค่อนข้างจะโดดเด่นเพลงหนึ่งนะฮะในช่วงปี 2 ปีที่แล้วชื่อเพลงลูกเสือครับ
เหล่าลูกเสือของไทย เก่งยังไง มีตั้งแต่โบราณ ลูกเสือเราไม่ทำสงครามแต่เราต้องการความรักจากเนตรนารี เรามาเพล ไรซึ่งอิสตรีเรียนมาหลายปีฉันยังไม่มีวาสนา กับพวกเรามาเข้าค่ายด้วยกันสักคราเพื่อจะได้มาพบรักกับเนตรนารี เราลูกเสือของไทย เก่งยังไงก็มีมาตั้งแต่โบราณนะลูกเสือเราไม่ทำสงครามแต่เราต้องการแค่ความรักจากเนตรนารี เรามาเพลไรซึ่งอิสตรีเรียนมาหลายปีฉันยังไม่มีวาสนาแต่พวกเรามาเข้าค่ายด้วยกันสักคราเพื่อจะได้มาพบรักกับเนตรนารี 8 นาฬิการวมพลกันที่หน้าเสาธงพวกเรายืนตรงพร้อมเพรียงเคารพธงชาติ9 นาฬิกาสวนสนามได้พบสบตาพอเธอหันมายิ้มให้ฉันเราเดินผ่านไป ตกตอนกลางคืนร้องเพลงเล่นรับกองไฟเหตุการณ์พาไปให้ฉันได้พบกับเธอ ไอ้สโลเวอร์ไม่คิดเจอได้พบเจอคืนนี้นั้นเพื่อฉันลงละเมอถึงเนตรนารี ใครใครก็พูดว่าเราไม่ลูกหมาป่าไม่มีปัญญาจะไปรักใครแต่หากตัวเธอนั้นมาแนบกันชิดใกล้ฉันอยากผูกเงื่อนเป็นรูปหัวใจให้กับเธอที่นัดเน้นนอนฉันอยากให้เธอมาเป็นไม้พรองแนบกาย 1 2 1 2 3 4ลูกเสือเขาจับมือขวายื่นซ้ายมาจับมือกันมั่นมือขวาให้บอกรักกันนะมือขวาให้บอกรักกันส่งยิ้มให้กันแล้วขอเบอร์ ตกตอนกลางคืนร้องเพลงเล่นรับกองไฟเหตุการณ์พาไปให้ฉันได้พบกับเธอ ไอ้ฉันโลเวอร์ไม่คิดเจอได้พบเจอคืนนี้นั้นเพื่อฉันลงละเมอถึงเนตรนารี ใครใครก็พูดว่าเราเป็นลูกหมา ป่าไม่มีปัญญาจะไปรักใคร แต่หากว่าเธอนั้นมาแนบกันชิดใกล้ฉันอยากผูกเส้นเป็นรูปหัวใจให้กับเธอที่นานนั้นนานฉันอยากให้เธอมาเป็นแม่ครองแนบกาย ใครใครกล้าพูดว่าเราไอ้ลูกหมาป่าไม่มีปัญญาจะไปรักใครแต่หากตัวเธอนั้นมาแนบกันชิดใกล้จงรับรองไฟพวกเรายืนล้อมวง ยืนจับมือเธอร้องเพลงสมีชโน
ครับ Error 99 นะฮะ วง Irish Punk สัญชาติไทยที่มีความเป็นไทย เพลงนี้สนุกสนานนะครับ วงนี้มาจากกลุ่มโคตรอินดี้นะฮะ ซึ่งหลายๆคนอาจจะเคยได้ดูการแสดงของเขาแล้วสนุกมาก นะครับ ผ่านเบรก2ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ที่เบรก3นะครับ กับอีก2วงดนตรีที่น่าสนใจครับ